เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอล สาม คู่เด็ดๆ เน้นๆนะครับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกซึ่งจะเตะในวันที่ หก สิงหาคม คู่แรกนะครับระหว่างซันบวกเจอกับทเวนเต้เกมนี้เดือดแน่นอนเพราะศักยภาพทั้งสองทีมเบียดกันมาแต่ดูจากการอุ่นเครื่องซันบวกไปได้สวยกว่าพอตัวอีกทั้งนัดนี้เล่นในรังเย้าก่อนนะครับนักเตะน่าจะมั่นใจทเวนเต้เป็นทีมที่แข็งแกร่งก็จริงแต่เทียบกันแล้วต้องยอมรับว่าซันบวกมีโอกาสมากกว่าน่าจะเดินเกมรุกบทหนักและน่าจะชิงความได้เปรียบเอาชนะไปก่อนลูกโทษฟันธงให้เลยคู่นี้ซันบวกชนะทเวนเต้ไปสามประตูต่อหนึ่งอีกคู่นะครับดีนาโมเคียฟเจอกับเลนเจอร์ดีนาโมเคียฟโชว์ฟอร์มได้เด็ดดวงพอสมควรหลังชนะปาติซานไปสามประตูต่อศูนย์ในเกมล่าสุดทำให้ผลงานรวมสกอร์แล้วผ่านเข้ารอบไปได้ด้วยเก้าต่อสองมองเกมนี้กับการรับมือเลนเจอร์แม้จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งเอาเรื่องแต่มองในแง่ของการเตรียมทีมนะครับตลอดช่วงที่ผ่านมายอมรับเลยว่าไม่เข้าตาให้เห็นเลยนะฮะอีกทั้งนัดเดิมลีกจัดว่าฝืดเอาเรื่องหลังทำได้แต่เสมอฮาร์ดศูนย์ประตูต่อศูนย์กับการต้องเจอทีมอยู่ในช่วงเข้าฝักและต้องผ่านเกมทางการมาสักระยะอย่างดินาโมเคียฟฟันธงให้เลยดินาโมเคียฟชนะเลนเจอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งคู่สุดท้ายนะครับระหว่างมิทินแลนด์เจอกับเฟเรนวาลอสด้านมิทินแลนด์ผลงานกำลังร้อนแรงชนะสองนัดติดนะครับเกมรับไม่เสียประตูเลยด้านเฟอร์เรนวาลอสนะครับก็ไม่หมูจากผลงานสามเกมล่าสุดที่ชนะรวดแต่ต้องยอมรับว่ามิทินแลนด์กำลังสดจริงๆนะครับเกมเย้าแบบนี้ยังไงต้องเดินหน้าลุยเต็มที่โอกาสต้องบอกว่าแชมป์ลีกเดนมาร์กยังมีมากกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ฟันธงให้เลยคู่นี้มิทินแลนด์ชนะเฟเรนวาลอสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเพื่อนๆรอติดตามวิเคราะห์บอลห้าโมงเย็นเป็นต้นไปกับช่องเอาบอลมานี่และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์กันมาได้และฝากกดไลค์กดติดตามกับช่องเอาบอลมานี่กันด้วยและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียวขอบคุณครับ